Reyee Mesh Wi-Fi นะคะ ที่ครอบคลุมทั้งระบบเลยค่ะ ตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่อับสัญญาณนะคะ ซึ่งประโยชน์ของ Mesh Wi-Fi เนี่ยจะทำให้คุณนะคะ สามารถเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้อย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ เชื่อมต่อได้อย่างเสถียรและทรงพลังค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของพื้นที่นะคะ ก็ไม่ต้องมาทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณใช้งาน Mesh Wi-Fi ไม่ว่าคุณจะเดินขึ้นหรือว่าเดินลงข้ามชั้นนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาแนะนำ Reyee Mesh Wi-Fi นะคะ ที่ครอบคลุมทั้งระบบเลยค่ะ พร้อมทั้งจะแนะนำ product นะคะ ที่เข้ากับโซลูชัน Reyee Mesh Wi-Fi นี้ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องพูดกันก่อนนะคะว่าตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่อับสัญญาณนะคะ ที่ทำให้สามารถเนี่ยใช้งานสัญญาณได้ทุกพื้นที่นะคะ ซึ่งประโยชน์ของ Mesh Wi-Fi เนี่ยจะทำให้คุณนะคะ สามารถเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ได้อย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ เชื่อมต่อได้อย่างเสถียรและทรงพลังค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของพื้นที่นะคะ ก็ไม่ต้องมาทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่นะคะ ถ้าเกิดคุณใช้งาน Mesh Wi-Fi ไม่ว่าคุณจะเดินขึ้นหรือว่าเดินลงข้ามชั้นนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ การติดตั้งและการเชื่อมต่อเนี่ยไม่ซับซ้อนและก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มันจะง่ายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแฮมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูวิธีการติดตั้งการเชื่อมต่อ Mesh Wi-Fi นะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับการ demo นะคะเดี๋ยววันนี้พลอยจะมาโชว์เป็นตัว1,200 1,200นะคะ แล้วก็ 1,200 G Pro นะคะ ของพลอยเนี่ยจะมีด้วยกัน3ตัวก็คือมีตัวแรกเป็นตัวนี้ ตัว 1,200นะคะ แล้วก็ 1,200 G Pro แล้วก็เป็นตัว 1,200อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนการใช้งานครั้งแรกเลย ให้เราเสียบปลั๊กค่ะ <laughs> แล้วก็เปิดอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ให้เราสังเกตค่ะที่ Wi-Fi เนี่ย เขาจะมีด้วยกัน3ชื่อนะคะ จะเป็น @ลุยเจียนะคะ ขีด S แล้วก็ตามด้วยรหัสด้านหลังนะ3ชื่อ เมื่อเราต้องการทำการทำ mesh เนี่ย ให้เรากดปุ่มข้างหลังปุ่ม Reset นะคะ1ปุ่ม เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวที่เราต้องการทำเป็นตัว Master นะคะ อย่างวันนี้เนี่ยพลอยต้องการทำตัว1,200 G Pro เนี่ยเป็นตัว Master นะคะพลอยก็เสียบสายแลนแค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ โอเค เสียบสายแลนนะคะ ที่ช่องสีเหลืองด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาดูตัวสถานะไฟค่ะ เขาจะกระพริบนะคะ ก็คือพอไฟเนี่ยกระพริบเนี่ย คือเขาจะตรวจหา mesh ตัวอื่นนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าตัวลูกตัวอื่นเนี่ย เขาจะกระพริบไปด้วยนะคะ
In here a little bit right now because the drummers
เห็น ว่า สัญญาณไฟตรงนี้เขากระพริบนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการนำ รุ่นอื่นเนี่ย1,200เนี่ยไปเป็นตัว master เนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยการกดปุ่ม reset ตรงนี้นะคะ
Killing the pedals right now, man.
หนึ่งครั้งก็คือทำเป็นตัว Master Mode เหมือนกันเลย
Right now,
สำหรับตัวรุ่น Wi-Fi 6 นะคะ เขาจะพิเศษนิดนึง เขาจะมีปุ่มด้านหน้านะคะ ให้เรากดนะคะเดี๋ยวพลอยโชว์รูปให้ดูดีกว่า
20 tons of people
จะเป็นตรง นี้
here, man.
ให้เรานะคะ กดปุ่มตัวนี้ข้างหน้าตรงนี้หนึ่งครั้งที่ตัว master ตัวใดก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวลูกเนี่ยเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เดี๋ยวเขาจะจับคู่กันเองค่ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้มัน pairing กันสักเล็กน้อยนะคะ โอเค เมื่อเขา pairing กันเรียบร้อยเนี่ย ให้เราสังเกตที่ Wi-Fi ก็ได้ค่ะ
Thank you.
เราจะเห็นว่าชื่อ Wi-Fi เนี่ยจะเหลือแค่ชื่อเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อว่า @ลุยเจีย-m แล้วก็ตามด้วยรหัสด้านหลัง คราวนี้ค่ะ ให้เราเข้ามาที่ แอปลุยเจียของเราได้เลย นะคะ เมื่อเข้ามาที่แอปลุยเจียของเราแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่โปรเจกต์ด้านล่างค่ะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ กดที่ลูกบวกด้านบนเนาะ แล้วก็เราจะสามารถ add ตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยผ่านตัว Wi-Fi ก็ได้ หรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้พอจะลองเป็นตัว add Wi-Fi นะคะ add Wi-Fi เขาก็จะบอกว่า ให้เสียบอุปกรณ์แล้วก็ต่ออุปกรณ์นะคะ
Really bad music. Okay.
ด้วยชื่อ Wi-Fi ที่เป็นของลุยเจียเนาะ ให้เรากด start เลยค่ะ ก็แจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ที่ชื่อว่า @ลุยเจีย-m นะคะ ให้เรากด connect ค่ะ เลือกชื่อ Wi-Fi ที่เมื่อ กี้รันขึ้นมานะ
And it's so packed in here.
คะ เมื่อเรากด
The band sounds great.
เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย มันจะเด้งไป redirect หน้า เว็บ UI นะคะ
Double Penny Whistle today.
ก็ ไม่เป็นไร ให้เรากลับไปที่ตัวแอปใหม่อีกรอบนึงค่ะ คราวนี้นะคะ เขาก็จะกำลัง detect ตัวอุปกรณ์นะคะ
Here.
ว่ามีตัวไหนเชื่อมต่อกันอยู่ บ้างนะคะ
How are you?
รอประมาณ 30 วิค่ะ โอเค อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นตามที่เราได้ทำการเชื่อมไว้เมื่อกี้เลย ก็คือจะมีตัว 1200G Pro นะคะ เป็นตัว Master เนาะ แล้วก็เป็นตัว 1,200 เนี่ย เป็นตัว node ตัวอื่นนะคะ
Oh yeah.
ให้เรากด Start Config ค่ะ
Thank you. Yeah, man. Did
แล้วก็ตั้งชื่อ Project Name นะคะ
you went to the screening of Pull My Daisy? Yeah, did you enjoy it?
เดี๋ยวพลอยจะตั้งชื่อว่า
Yeah.
Mesh Wifi นะคะ
Yeah, I love that movie is great.
แล้วก็กำหนด password ค่ะ
That's the second time I saw it. I remember David Amram talking about it. It's really, I love that movie.
เลือก Scenario นะคะ เดี๋ยวพลอยจะเลือกเป็น Home เนาะ แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ
Okay.
ต่อมานะคะ เขาจะถามว่าเราต้องการเชื่อมต่อ WAN แบบไหนนะคะ จะมีให้เลือกแต่ PPPoE นะคะ DHCP แล้วก็ Static IP นะคะ เดี๋ยวนี้พลอยจะลองเป็น DHCP นะคะ แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้เขา detect WAN สัก ครู่ค่ะ
All right, yeah.
โอเค เมื่อเขา detect WAN แล้วเขาก็ทำการ speed test นะคะว่า WAN ของเราเนี่ยเป็นยังไง คุณภาพสัญญาณเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็กด next ได้เลยค่ะ
<laughs> Thank you.
พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะให้ เรา ตั้งชื่อ Wi-Fi นะคะ
Thank you for letting me sneak through.
ชื่อ SSID ที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวพลอยตั้งชื่อเป็น Mesh Easy นะคะ แล้วก็ตั้ง password ค่ะ แล้วก็เลือก country นะคะ
Yeah.
เป็น Thailand นะคะ
<laughs>
แล้วก็กด save ได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้เขาโยนค่า config เนี่ยไปที่อุปกรณ์ของเรานะคะ
I hope
ตอนนี้เขาก็โยนค่า config เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไป connect นะคะ ตัว Wi-Fi ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ
you can hear a little bit right now. They're kind of giving the drummers some room to blow.
ให้เรากลับไปที่หน้าแอปอีกครั้งค่ะ
People in cars right now, man. Right now, about, I mean, it's
โอเค
20
จริงๆ
feet wide.
การที่เราตั้งค่าเท่านี้นะคะ เราก็สามารถนำมาใช้งานได้แล้วนะคะ
Yeah.
โดยที่เรามีข้อแนะนำอย่างนิดนึงก็คือว่าตอนแรกที่เราตั้งค่าค่ะ ให้เราวางอุปกรณ์ไว้ใกล้ๆกันก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการย้ายเนี่ย เราก็ค่อยพอเรา config เสร็จแล้วเราค่อยดึงปลั๊กออกแล้วก็ย้ายไปไว้ที่อื่นนะคะ
ส่วน product นะคะที่รองรับเทคโนโลยี Mesh Wi-Fi ของ Reyee นะคะ มีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นที่ 1 นะคะกับรุ่น RG-EW 1200 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีเสามาให้ถึง 4 เสาเลยค่ะ มีพอร์ต LAN นะคะ 3 พอร์ตค่ะ แล้วก็พอร์ต WAN 1 พอร์ตค่ะ เป็น AC 1200 Dual Band นะคะ รองรับ Wi-Fi 5 นะคะ หรือ AC Wave 2 นะคะ แล้วก็รองรับการทำ MU MIMO ด้วยค่ะ และรุ่นที่ 2 นะคะ กับรุ่น RG-EW 1200G Pro ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามีเสามาให้ถึง 6 เสาด้วยกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมพอร์ต LAN นะคะ 3 พอร์ต แล้วก็พอร์ต WAN 1 พอร์ตค่ะ เป็น AC 1300 Dual Band นะคะ รองรับ Wi-Fi 5 หรือ AC Wave 2 นะคะ และก็รองรับการทำ MU MIMO เช่นเดียวกันค่ะ และตัวที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ กับรุ่น RG-EW 1800 GX Pro นะคะ โดยรุ่นนี้นะคะเขาเป็นรุ่นที่รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสามาให้ทั้งหมดเนี่ย 4 เสาด้วยกันค่ะ มีพอร์ต LAN นะคะ 3 พอร์ต แล้วก็พอร์ต WAN 1 พอร์ตค่ะ รองรับการทำ MU MIMO ด้วยค่ะ และรุ่นที่ 4 นะคะ รุ่นสุดท้ายในวันนี้นะคะ กับรุ่น RG-EW 1200 GX Pro ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 อีกเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามีเสามาให้นะคะถึง 8 เสาด้วยกันค่ะ แล้วก็มีพอร์ต LAN นะคะให้ทั้งหมด 4 พอร์ตค่ะ พอร์ต WAN นะคะอีก 1 พอร์ตค่ะ ซึ่งทั้ง 4 รุ่นที่แฮปนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าต้องการให้ตัวไหนเป็นตัว master นะคะ แล้วก็ตัวไหนเป็นตัว node ค่ะ โดยอุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่ะสามารถที่จะเชื่อมต่อด้วยกันได้เนี่ยสูงสุดถึง 5 ตัวด้วยกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทางแบรนด์ Ruijie Reyee เนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชัน Ruijie Cloud ออกมานะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่านะคะตัว Mesh Solution นี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ แถมตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะเขายังเป็นภาษาไทยอีกด้วย รับรองนะคะว่าตั้งค่าได้ถูกต้องแม่นยำแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกสนใจในตัว solution Reyee Mesh นะคะ หรือว่าตัว product ที่แนะนำไปนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทาง Easy Network เนี่ยก็เปิดรับสมัครตัวแทนนะคะ ตัวแทนจำหน่ายทั่วภูมิภาคเลย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th ค่ะ Facebook Fanpage Easy Network ค่ะ Line Official Account @EasyNetwork และก็ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
<laughs> Thank you. All right, these people are letting me sneak through.